สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะที่เป็นงาน ฝีมือค่ะ งานจากปลายขนเม่นนะคะ มาใหม่หนึ่งผืนค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ ใครอยากได้สีเขียวหัวเป็ดนะคะ มาใหม่หนึ่งผืน แล้วก็เราก็ยังมีสีแดงนะคะ เรายังมีสีอื่นๆอีกนะคะที่ให้ชมนะคะ เป็นงานฝีมือ เป็นซิ่นยอดฮิตในจังหวัดสุโขทัยนะคะ นอกจากสีแดงเราก็ยังมีสีดำค่ะ สีดำ สีโอวัลตินหรือครีมนะคะ สีสวยๆ สีกะปินะคะ เป็นสีปูนแห้ง ตัวนี้ก็สวยค่ะ งานพวกนี้กว่าจะได้นะคะ เราทำใช้เวลาทำต่อผืนเนี่ย เดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ กว่าจะได้ ก็จะเป็นซิ่นสุดฮิตของจังหวัดสุโขทัย เราเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะก็คือการเขี่ยเส้นฝ้ายด้วยปลายขนเม่นนะคะ เราทำทั้งผืนเลยนะคะ ก็สอบถามกันมานะคะ ว่าอยากได้ผืนไหน เราจะถ่ายรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ มีส่งทั่วประเทศค่ะ